องค์การบริหารส่วนตำบลนนทรีจัดโครงการรวมใจไทยปลูกต้นไม้เพื่อแผ่นดิน องค์การบริหารส่วนตำบลนนทรีเปิดกิจกรรมโครงการรวมใจไทยปลูกต้นไม้เพื่อแผ่นดิน เพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคล พระราชพิธีบรมราชาภิเษกเพื่อสืบสานสู่ 100 ล้านต้น เมื่อช่วงเช้าที่สาธารณคลองตะเข้ บ้านวังรีหมู่ 11 ตำบลนนทรี อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี นายสหชัยแจ่มประสิทธิกุล นายอำเภอกบินทร์บุรี เป็นประธานเปิดโครงการปลูกต้นไม้และดูแลต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคล พระราชพิธีบรมราชาภิเษกภายใต้ชื่อ รวมใจปลูกต้นไม้เพื่อแผ่นดิน สืบสานสู่ 100 ล้านต้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันมหามงคล พระราชพิธีบรมราชาภิเษกและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ให้แก่ทรัพยากรป่าไม้ และแหล่งอาหารตามธรรมชาติ ให้มีความอุดมสมบูรณ์กลับมาเหมือนเดิม ภายหลังเดินทางมาถึงนายเที่ยวพันชำนาญ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนนทรีพร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา องค์การบริหารส่วนตำบลนนทรีหน่วยงานภาครัฐ เอกชน กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ประชาชน ผู้ปกครองนักเรียนร่วมให้การต้อนรับ ภายหลังเดินทางมาถึงนายสหชัยแจ่มประสิทธิ์สกุล นายอำเภอกบินทร์บุรีถวายคำนับเปิดกรวย ร่วมร้องเพลงสดุดีมหาราชา รับฟังการรายงานวัตถุประสงค์โครงการจากนายเที่ยวพันชำนาญ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนนทรีก่อนที่นายอำเภอกบินจะเป็นประธานเปิดงาน จากนั้นนายสหชัยแจ่มประสิทธิสกุลนายอำเภอกบินทร์บุรีได้ปลูกต้นทองอุไร ร่วมกับประชาชนและองค์กรภาคเอกชนนักเรียนและจิตอาสา 1,300 ต้น เป็นระยะทาง 6 กิโลเมตร ตลอดสองฝั่งถนนบุรพาพิถี และปล่อยพันธุ์ปลาลงสระน้ำจำนวน 9,999 ตัว ขณะที่นางกนกนภัสสุริยะธนธรประธานกลุ่มสตรีพัฒนาตำบลนนทรีเปิดเผยหลังร่วมกิจกรรมโครงการดังกล่าวว่า รู้สึกมีความภาคภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมในโครงการดังกล่าว มีโอกาสได้ปลูกต้นไม้เพื่อให้ครบ 100 ล้านต้น เฉลิมพระเกียรติในฐานะคนนนทรีต้องขอขอบคุณทางองค์การบริหารส่วนตำบลนนทรีที่จัดโครงการดังกล่าวนี้ขึ้นมา ขอยืนยันว่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาตำบลนนทรีให้มีความทันสมัย News24 ธนปกรณ์วิศวามิตรภาพข่าว นิราชทิพย์ศรีรายงาน